อุ้ยหลายตัวหลายตัว
โอ้
โอ้
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เรามาอยู่กันที่คลองทิ้งน้ำนะครับ ซึ่งเป็นท่อเดิมที่เราได้มากดเมื่อวานนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ้ำอีกนะครับเผื่อจะได้ปลาอีกเนาะไป
เฮ้ยทุกคนมีนกเพียบเลยอ่ะ
อืมนกเฝ้าท่อเต็มเลยนะคะ ว้าว
โอ้สวยสวยอันนั้นก็สวย เฮ้ยมีปลา มีปลา ปลาอะไรไม่รู้ไม่นั่นตะเพียนตะเพียนทุกคน
โอ้นั่นนั่นนั่น
อุ้ย
ดีด้วยดีด้วย
ตัวอะไรอ่ะ
ตะเพียนตะเพียน
โอ้
อุ้ยหลายตัวหลายตัว
โห
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ทุกคน
อุ้ย นั่นไง หนูว่าแล้วว่าทำไมนกมา
โอ้
หนูว่าแล้วทำไมถึงนกมาอยู่กันเยอะ
ไปไปไป
มาน้องพลขึ้นมาค่ะ
หลายตัวหลายตัวผมไม่เอาถังมาลูก
หนูว่าแล้ว
นี่ โอ้โห ทีแรกนึกก็ไม่มีปลาเนาะหวานไปเงียบๆนะครับ ขอไปเห็ดเลยนะครับโคมนี้
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำปลาเห็ดเนาะ
อุ้ยมีลูกปลานิลด้วย
โอ้ อ๋อเดี๋ยวปลานิลเราปล่อยไปนะตัวเล็ก
โอ้มีสองตัว
เดี๋ยวเราจะเลือกเอาตะเพียนตัวใหญ่ๆกลับนะครับ เดี๋ยวเราปลดเลย
อืม
ปลาอะไรลูก อันนี้บอกบอก FC หน่อยนะ
อันนี้ปลาตะตะเพียนนะทุกคน
ปลากระมัง ปลากระมังจะเป็นทรงสามเหลี่ยมอันนี้ตะเพียนแบบนี้มันเหมือน
เฮ้ยหนูจะ หนูจะบอก หนูว่าแล้วอะ
มันเหมือนกันที่ไหนนะอ่ะ
ปลาตะเพียนจะตัวยาวก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนูว่าแล้วว่าปลากระมัง
เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำตากล้องนะครับ แนะนำตากล้องให้ทุกคนดูเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมอ่านคอมเมนต์อ่ะ มีหลายคอมเมนต์เลย ที่บอกว่า
ตะเพียนนะทุกคน
เดี๋ยวนี้พาภรรยามาออกคลิปด้วยทุกวันเลยนะ เดี๋ยวนี้พาแฟนมาออกคลิปด้วยทุกวันเลยนะ เดี๋ยวนี้จะแนะนำให้เห็นหน้านะครับ ว่าเป็นใครเนาะ
จ้า
ทุกคนจะได้หายข้อข้องใจหายสงสัยสักทีว่าใคร
เดี๋ยวเรา
ตัวเล็กเอาไปปล่อยค่ะ
กันแน่นะครับ อ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราเอาปลานิลปล่อยนะคะ
อ่ะ
อืม
ทุกคน
เขาใหญ่ได้อีก
ใช่
ไปเอาแก้มซ้ำกับปลานินตัวเล็กเนี่ยไปปล่อยไปเนี่ยไปไปไป นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่ออ๋อเดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อน เดี๋ยวจะให้ดูตากล้องนะครับเดี๋ยวเช็ดมือแป๊บมือเปื้อนเนาะอ่าจับตากล้อง อ่าตากล้องแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไร
ชื่อนางสาวพัสราเนียมคำค่ะ
สรุปแล้วเป็นอะไรกับพ่อ
เป็นลูกสาวคนโต
อ่ะอ่าสรุปแล้วลูกสาวคนโตผมเองนะครับคือภรรยาไม่ได้มาด้วยเนาะภรรยาไม่ค่อยมีเวลาครับทำงาน ก็ที่ออกมาถ่ายได้เพราะว่าตอนนี้เขาเรียนสอบวันสุดท้ายวันนี้แล้วนะครับ จบแล้วนะครับ จบปีสี่นะครับอ่าเรียนครูอ่าเอกอะไรนะ
การประถมศึกษา
เอกการประถมศึกษานะครับ สอนเด็กนะครับ สอนเด็ก อ่าเอาว่าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ไม่ใช่แม่เด็กนะครับ อันนี้คือลูกสาวคนโตผมครับ อันนี้คือลูกสาวคนเล็กนะครับ
อันนี้คือคนกลางนะคะ
อันนี้ชื่อน้องโฟน ส่วนตากล้องชื่อพี่โฟสนะครับ
ค่ะ ส่วนอันนี้ชื่อคุณคมเป็นลูกคนกลางนะคะทุกคน
ลูกใครอ่ะ
ลูกใคร ลูกของน้องโฟนหรือเปล่า
เนี่ยทุกคน ที่ผมบอกว่าตอนแรกนะที่ผมบอกว่าน่าจะมีเหมือนรังอะไรนะเนี่ยผมเห็นแล้วมาดู
เออ จริงด้วย
ยักษ์ใส่หนูอะ
นี่นะครับ อันนี้นะครับ
ใช่ไหม
คาดว่าน่าจะเป็นรังหนูนะครับ เนี่ยรังหนู
เอ้าพ่อ
มันไม่ใช่ไม้ทับทับ
พ่อ
หล่นมาทับทับกันใช่ไหมพ่อ
พ่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกระชากขนุนมันน่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกมาเข้าไปใต้ต้นโฮ้นั่นไง ไม่มีหนูปะ.